เปิ้ล นาครทนไม่ไหวยกเคสน้องออก้าแชมป์โลกเจ็ตสกีเคลียร์กันใหม่ได้นะครับเปิ้ล นาครออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการที่มีกฎเกณฑ์ใหม่ในการรับรางวัลเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติพร้อมเอ่ยถึงเคสน้องออก้าลูกชายที่ได้แชมป์โลกเจ็ตสกีลั่นนัดมาเคลียร์กันใหม่ได้นะครับผู้ใหญ่เพื่ออนาคตของนักกีฬาในอนาคตที่ตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติโดยทางด้านผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อบุ๊กเสริมสุวรรณได้โพสต์เรื่องกฎใหม่ของการรับเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติซึ่งเปิ้ล นาครก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวมีใจความว่ากฎเกณฑ์ใหม่ในการรับรางวัลเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติทำให้ 14 เหรียญทอง New Record และเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกาที่มีชาติอื่นสามารถขึ้นมาเป็นที่1แทนสหรัฐอเมริกาแต่กฎหมายจะทำให้มีผู้ผ่านเกณฑ์แค่3คนถ้ายังยึดกฎเกณฑ์อันนี้จะทำให้อนาคตกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยถดถอยอย่างมากแน่นอนและไม่พัฒนาแบบชื่อกองทุนหรือสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาและสนับสนุนของกองทุนเองการสนับสนุนสวนทางกับผลงานและก็ตามมาด้วยการเคลื่อนไหวของเปิ้ล นาครบอกว่าออก้าลูกชายได้แชมป์โลกไม่ได้เงินอัดฉีดสักบาทแปลว่าออก้าเด็กชายนคราศิลาชัยที่ไปได้แชมป์โลกเจ็ตสกีมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาเงินสนับสนุนสักบาทจากสมาคมและการกีฬาก็ไม่ได้แล้วไม่เป็นไรเข้าใจในกติกาและเงินอัดฉีดที่นักกีฬาไทยทั้ง14คนทำไว้ให้กับประเทศชาติควรได้รับการพิจารณากลับไม่ได้กันสักบาทน่าเอ็นดูกันจังนะครับผู้ใหญ่ทั้งหลายนัดมาเคลียร์กันใหม่ได้นะครับผู้ใหญ่เพื่ออนาคตของนักกีฬาในอนาคตที่ตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติในรุ่นต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ